ครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับการรีวิว Homunculus นะครับรวดนี้เรากลับมากันที่ธาตุไฟครับ แต่ว่าจะเป็นสายอะไรนั้นอ่าติดตามชมได้เลยครับ สำหรับ stat นะครับก็คงยังเป็น stat ของชุดเดิมนะครับที่ใช้ทดสอบ Homunculus นั่นเองก็ skill ที่เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เพราะว่าเพิ่งไต่หอมานะครับอ่าคราวนี้น่าจะมีความแรงเพิ่มขึ้นสักเล็กน้อยนะครับ ซึ่ง skill ของวันนี้ที่ได้อัพมาเนี่ยอัพเป็นสายเส้นบนเหมือนเดิมครับนะครับท่าแรกยังคงเป็น Flame Ray Flood เหมือนเดิมนะครับยิงแรงตาม speed นะครับแต่ว่าที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยคือ skill สองและ skill สามครับคือเปลี่ยนมาเล่นเป็น Magic Bullet สาย Accelerator นะครับแล้วก็ท่า Flaming Thunder ครับซึ่งเป็นท่าตีหมู่อ่ะเดี๋ยว skill แต่ละอันเป็นยังไงไปรับชมเลยครับ สำหรับ skill ที่หนึ่งนะครับ Flame Ray สาย Flood นะครับก็คือทำการโจมตีศัตรูหนึ่งครั้งนะครับมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดพิษหนึ่ง turn นะครับแล้วก็ความแรงขึ้นกับ speed ของเราครับ สำหรับท่าที่สองของ Homunculus ไฟนะครับ Flaming Magic Bullet สาย Accelerator นะครับทำการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้าหมายนะครับทำให้ศัตรูเนี่ยเกราะแตกสอง turn นะครับแล้วก็จะทำการเพิ่มเกจของเรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมซึ่งถ้าเกิดอัพ skill นี้เต็มสามารถจะใช้ได้ทุกๆสอง turn ครับ สำหรับ skill ที่สามนะครับ Flaming Thunder ครับจะทำการโจมตีศัตรูทุกตัวนะครับโดยความแรงของท่านี้เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับ speed ของตัวเราด้วยซึ่งถ้าเกิดอัพ skill นี้เต็มจะสามารถใช้ได้ทุกๆสี่ turn ครับผม ครับทีนี้เรามาดูถึงในแง่การใช้งานจริงบ้างนะครับก็สำหรับการ arena เนี่ย ก็ถือว่าเป็นตัว damage หมู่ที่ทรงพลังตัวหนึ่งเลยนะครับซึ่งสำหรับตัวหมู่ธาตุไฟเนี่ยปกติเราก็มักจะเจออยู่แค่ตัวมังกรไฟนี่แหละครับนะส่วนตัวอื่นนี่หมอก็ยังคิดไม่ค่อยออกเหมือนกันว่าจะมีตัวไหนที่แรงๆบ้างแต่ว่าการที่ใช้มังกรไฟเนี่ยเราจะต้องแบ่งความเร็วส่วนหนึ่งเนี่ยมาลง speed ทำให้ความแรงเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่นะครับแต่ว่าสำหรับตัว Homunculus ธาตุไฟเนี่ยถ้า Flaming Thunder เนี่ยสามารถโจมตี เขาเรียกว่าเต็มเม็ดเต็มเหนียวเลยครับสามารถอัด speed ได้มาคู่กับทีม speed ได้เลยแล้วก็มีความแรงที่แรงมากนะครับสำหรับการโจมตีหมู่ที่ได้ความแรงเนี่ยดูดิถึงขนาด สามหมื่น up เนี่ย ถือว่าน่าพอใจนะแถมเร็วตาม speed ด้วยครับแล้วก็ เขาเรียกว่าไงเดียสามารถปรับทีมใช้กับธาตุที่เราเจอได้ถ้าเกิดเราเจอเป็นพวกธาตุไฟหรือธาตุลมเนี่ยเอา Homunculus ตัวนี้ไปนะครับสามารถถล่มได้อย่างเละแน่นอนครับ อ่ะครับทีนี้เรามาดูในแง่การใช้ Guild War บ้างนะครับโอ้โหเปิดคลิปมาไม่สวยเลยครับเปิดมาปุ๊บก็โดนเขาเปิดก่อนซะเละเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า Guild War เนี่ยหมอจะเอามาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ขนาดไหนนะครับก็เนี่ยประโยชน์ของมันนะครับท่าสองเนี่ยอ่า Flaming Bullet สาย Accelerator มันทำให้เกราะแตกได้แล้วก็เพิ่มเกรดตัวเองใช่ไหมเขาเรียกว่าสามารถทำให้เกราะแตกแล้วก็ชงเองอ่ะชงเองเล่นเองได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะลองดูใส่จินตลา ฮึบเกราะแตกไหมอ่าโอเคเกราะแตกแล้วเราก็ได้เกรดเพิ่มมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเห็นไหมว่าแป๊บเดียวเกรดจะเข้า turn เราละ อ่ะเสร็จแล้วก็ลองใช้ท่าไหนดีอ่ะ Flaming Thunder แล้วกันแต่ว่า buff ดาบยังไม่มีเลยนะ อ่ะถามว่าโดน หมื่นแปดพัน แรงไหมก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้น่าเกลียดมาก แค่เกราะแตกอย่างเดียวเอง นะแถมเป็น skill หมู่อีก โอ้โหจะ X ไปไหนเนี่ยอือหืออือหือจัดกูเต็มเลยเดี๋ยว ใจร้ายไปปะเนี่ย โอ้โหเต็มหลอดเลย ชิบหาย <laughs> โอ้โหเกาะไม่แตกด้วย เฮ้ยโอ้โหแกนซิ่งก็ไม่ติดโอ้โห X อีก ขี้โกงว่ะ <laughs> อย่า X นะโอ้โห โหถึงไม่ X ก็ก็เจ็บหนักอยู่ดีครับ ทำไมไม่ติดแกนซิ่งบ้างวะ <laughs> โอเค เหลือกันตัวต่อตัวแล้วครับแกนซิ่งอุ้ย เอ ซี ซี กูเยอะนะเว้ยเออแกนซิ่งแล้ว เกาะแตกหน่อย โอเคตายไปเลย นี่ครับสำหรับการใช้งานของ Homunculus สายไฟนะครับ จะเกาะแตกเองตีเองชงเองนะครับซึ่ง ก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เหมาะสำหรับเอาจะมาลงพวก Guild War หรือว่าสาย พี วี พี เต็มที่เลยครับนะ skill หมู่ยิงแรงตาม speed สายนี้ถือว่าน่าเล่นมากจริงๆครับ อ่าทีนี้ในแง่ของการลง dungeon นะครับเรามาดูว่าถ้าลงมังกรเนี่ยมี Lead Vampire ด้วยซึ่งจะสามารถทำให้ความแรงของ Homunculus เนี่ยถ้า Flaming Thunder กับท่าที่หนึ่งนะครับ Flame Ray สาย Flood นะครับตีแรงขึ้นตาม speed ดูซิว่า จะสามารถทำเวลาของมังกรได้สักเท่าไหร่ นะครับซึ่งโดยวิเคราะห์สายนี้แล้วเนี่ย พอใจไหมหมอว่าค่อนข้างพอใจนะ เออเป็นตัวที่ตีค่อนข้างแรง เนี่ยแรงตาม speed ฮึบปั้งจบอย่างรวดเร็วครับรีบเคลียร์ ถ้าเกิดอัพ skill เต็มนี่มันจะต้องโหดเหี้ยมอย่างแน่นอนเพราะว่า cooldown จะเร็วมาก นะโดยเฉพาะท่าสองครับธาตุไฟเป็นธาตุเดียวเลยก็ว่าได้ที่ท่าสองเนี่ย ถ้าอัพ skill เต็มจะลด cooldown เหลือแค่สอง turn เท่านั้นถ้าอยากเป็นธาตุน้ำหรือธาตุลมเนี่ย skill ก็จะเป็น cooldown ที่สาม turn นะครับ อ่าเรามาดูกันว่าทำความเร็วได้ขนาดไหน นี่ก็เร็วอยู่นะถามว่าถ้าสองถ้าเทียบกับสายแรกที่หมอรีวิวไปอ่ะที่ตีแรงตาม speed นะครับความแรงไม่ได้แตกต่างกันมากนะแต่ว่าอันเนี้ย คือตีแล้วเราได้เกรดเพิ่มอ่ะ เออหมอคิดว่ามันมีความชัวร์ มีความชัวร์กว่า ในการเล่นสาย Guild War นะครับ อ่ามาดูกัน ตีหมื่นห้า ก็โอเคนะหมื่นห้าถือว่า ไม่ได้น่าเกลียดอะไรมาก เนี่ยท่าหนึ่ง โอ้โหติดพิษกันเละ อ่า ฮึบ อ่าตามนี้ครับก็ดูกันว่าเวลาได้เท่าไหร่เมื่อกี้เสียเวลาตอนช่วงแรกนิดนึงนะหนึ่งนาทีสิบห้าวินาทีครับก็ถือว่าทำเวลาได้ค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าเคลียร์ monster ในด่านค่อนข้างไวครับเพราะว่าตีแรงนะอัพ skill เต็มหมอว่าไวกว่านี้แน่นอนครับ อ่าแล้วการฟาร์มล่ะครับการฟาร์มแน่นอนว่าตัวทดสอบของเราก็ยังคงเป็นการลากเจ้าแย้ไฟนะครับตอนนี้บัดนี้เลเวลสิบสาม part ที่แล้วเลเวลเท่าไหร่ตอนนี้ก็ยังเลเวลเท่านั้นนะครับ อ่าเราลองมาฟาร์มด่านมาตรฐานครับไฟมอนที่ทุกคนชอบชอบลงกัน นะดูซิว่ามันทำเวลาได้เร็วขนาดไหนถ้าเทียบกับธาตุน้ำนะธาตุน้ำนี่เร็วเร็ว มันตีแรงครับมันตีแรงจริงแต่ว่าอย่างที่ว่าแหละครับก็ตีเป้าเดียวแถมไม่ยอมใช้ Flame Ray อีกนะโง่อีกต่างหาก ดันมาใช้ตอนที่เหลือ monster ตัวเดียวนะครับ อ่า ตอนนี้ถามว่าด้วยเวลาฟาร์มขนาดนี้ หมอให้คะแนนฟาร์มค่อนข้างน้อยนะอาจจะให้สักห้าเต็มสิบหาคะแนนเรื่องความเร็วเพราะว่าหมอเป็นคนซีเรียสเรื่องความเร็วในการฟาร์ม นะครับ นั้นถ้าเกิดฟาร์มได้ไม่ต่ำกว่าสามสิบวิสำหรับหมอถือว่าฟาร์มช้า ถือว่าช้านะครับถ้าในแง่การฟาร์มคิดว่ายังไงธาตุน้ำก็ดีที่สุด นะเนี่ยไม่แก้ดูดเกจเห็นไหมไม่ดูดเกจสิเพิ่มเกจตัวเองห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสี่สิบหกวินาทีครับก็ถือว่า ยังไม่พอใจนะครับยังไม่พอใจถ้าจะให้เร็วจริงนี่จะต้องเร็วเหลือแค่สักสามสิบวินาที ประมาณนั้นครับ อ่าคราวนี้เพื่อนๆก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่า Homunculus สาย ไฟนะครับที่ไปทางสาย Flaming Thunder เนี่ย ค่อนข้างทรงพลังในการตีหมู่นะครับสามารถ combo กับพวกตระกูลสลัดน้ำได้ นะแล้วก็สาย พี วี พี แข็งแกร่ง Guild War ก็ค่อนข้างแข็งแกร่งครับแต่ในแง่การฟาร์มถือว่ายังไม่ดีครับก็ถ้ายังไงเดี๋ยวตอนนี้หมอได้เพชรมาละจากการลงหอคอยนะครับคิดว่าน่าจะ reset ไปรีวิวสายอื่นๆของ Homunculus ได้จะพยายามทำให้ครบนะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกันให้ด้วยนะครับเพชรหายากเหลือเกินนะแต่ว่าก็จะยอมเป็นหนูทดลองให้นะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูครบทุกสายแล้วก็ตัดสินใจได้ว่าเฮ้ยสายไหนเหมาะสำหรับเรา กันแน่นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา reset ไป reset มานะ ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามผลงานเกมอื่นๆของหมอด้วยนะครับ นะ เล่นหลายเกมนะ ไม่ได้เล่นเฉพาะ Summoner War อย่างเดียว ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย